ออดิชั่น
ขอบคุณนะคะ
และเขาก็ตามฝัน บางคนนี่มาหลายครั้งมากเลยนะฮะแล้วจนวันหนึ่งมันสำเร็จใช่ไหมฮะบางคนมาครั้งเดียวก็ได้เข้ารอบก็มีนะครับก็อยากส่งกำลังใจผ่านบทเพลงผ่านศิลปินให้กับทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ
แม่พัด ขอบคุณนะคะแม่สุ พัดก็ของแม่สุ ได้นั่งหน้านะอะ ร้อนไหมร้อนค่ะเพราะว่าไม่มีแอร์นะในสตูไม่มีแอร์ มีพัดลม มีพัดลม
คงจะพร้อมกันแล้วนะฮะพร้อมกันหรือยังครับ
เห็นแต่หัวแม่อ้อยอะ
โอ้เสียงดีจังเลยวันนี้นะฮะอ่ะ
ข้างหน้ากับมายาน ไม่ใช่พูดถึงนั่งเมื่อกี้
พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับศิลปิน
ไลฟ์มาเห็นแต่หัวแม่อ้อย
ลูกหลานของท่าน
รักไง
ครอบครัวไมค์ทองคำของเรานะฮะหลากหลายซีซั่นได้มารวมตัวกันวันนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตย่อมๆนะฮะ
รักมาก แล้วก็ลำโพงก็จะปุ้งปุ้งปุ้ง
ให้กับทุกท่านได้มีโอกาสร่วมสนุกผ่านบทเพลงต่างๆซึ่งจะเป็นกำลังใจให้พวกเราหลายคนถ้าร้องได้ร้องตามนะฮะเพลงไหนสนุกอยากเต้นเต้นเลยนะฮะแต่ระวังอย่าให้บังคนข้างหลังนะฮะ
ใครเรียก ใครเรียก
พร้อมอยากมอบรางวัล ได้เลยนะฮะเต็มที่เอาละครับคงจะพร้อมกันแล้วนะฮะหรือจะฟังผมร้องสัก 4-5 เพลงก่อนไหมฮะ
ถ้าเกิดว่าให้มอบรางวัลส่วนตัวได้ทุกคนก็ควักแบงค์สด
ไม่เอาฮะโอเคไม่เป็นไรครับผม โอ้โห
เอาเพลงที่ตัวเองแต่งอ่ะ
จ่ายให้เลยเพราะว่ามาลัยมันจะมีมาพวงเดียวอยู่แล้ว
เร็วๆนี้ ผมจะมีเพลงใหม่เพลงแรก
ไม่งั้นกระสอบภูเก็ตอยู่ไหนคล้องให้หมดเลย
ผมเคยฟังไหมเพลงอะไรนะ
ถ้าเกิดบ้านอื่นคล้องให้หมดเลย
เพลงนิ่งเพลงนิ่งนะฮะซึ่งตอนนี้
อะไรยิงยิงใช่ไหมฮะเพลงอะไรอ๋อนิ่งโอเค
นิ่งฮะนิ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะฮะ
<laughs>
รักสาวขอนแก่นใครพูดนะเนี่ย ไม่มีพี่เขาอำกันเล่นๆอำไม่เป็นคอนเทนต์เฉยๆนะฮะเร็วๆนี้กับบทเพลงใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาชื่อเพลงว่า
ถ้าเกิดว่ามาลัยเขาให้ไม่อั้นนะหนูบอกให้ครูเกตมาเท่าไหร่เอาไปคล้องให้หมด
น่ารักจังเลยอ่ะ เร็วๆนี้นะครับ
สักท่อนได้ไหมคะสักท่อนได้ไหมฮะ
ผมกลัวจะโดนลิขสิทธิ์ตัวเองสิฮะพี่ยอด
เก็บเองนะจ่ายเอง
นะฮะโอ้มีไฟด้วยนะระวังตัวร้อนนะครับผม
แล้วป้ายไฟเราไม่มีมา
น่ารักจังเลยโอ้
<laughs> มาปางไม่ได้ขนมา
เอ๊ะป้ายไฟผมมาอย่างนั้นเนี่ย
อยู่บ้านพี่ตุ้ม
เราไหม้ไปแล้วนะฮะ
อยู่ในรถ
เรียบร้อย อ่ะพร้อมสนุกกันแล้วนะครับตอนนี้ยังนะฮะไม่เป็นไร
ไอตัวนี้มันเป็นใครมันชอบทำอย่างเงี้ย
ไม่รู้ส่งสัญญาณมือ
มันเป็นใครมันไม่ให้ออกมาสักที
งั้นผมร้องสักเพลงแล้วกัน
อ่ะตบมือนะฮะขอเสียงตบมือให้ลุงพันธุ์
เพราะคุณผู้ฟัง
เพลงนี้
เท่านั้นยิ่งใหญ่
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์นะพี่พันธุ์
อ๋อติดลิขสิทธิ์นะครับผม
เขาเปลี่ยนเพลงได้ไหมฮะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือไม่